โอ้โห หมอกเต็มเลยกำลังถ่ายอยู่
มึงถ่ายยังเนี่ย ถ่ายวิดีโอนะ มึงไม่ถ่ายหน้าก่อนเลย
จะบอกว่าไหนพี่
โห
ขับรถ
เนี่ยซ้ายมือ รถพักรถ
ไม่ว่าจะสูง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไฟตัดหมอก
ไม่ค่อยไปวีเฮีย
นัดมึงท้องอยู่ เฮ้ย
ไม่ค่อยไป เชี่ย มองไม่เห็นได้เลย โห ไอ้สัตว์ วันนี้เรามาเที่ยวที่ ภูทับเบิกนะครับผมก็ ตอนนี้ได้เข้าที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวที่พักนะครับผม เนาะ ตอนนี้ก็ มองดูวิวรอบๆก็แบบ โอ้โห สุดยอดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่พักกันนะครับว่ามี อะไรบ้างนะจ๊ะ
ให้มึงก่อน
โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูห้องในห้องกันนะมีอะไรบ้างนี่จ๊ะ
ให้เปิดประตู
โอเคครับก็ วันนี้นะครับผมก็เป็นที่นอนนะจ๊ะที่นอน4 คนนะครับผมห้อง เป็นแบบ โอ้โหที่นอนแบบดีมากนะครับ มีที่นอน มีหมอนมี ผ้านวมผ้าห่มนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีทีวีเป็นทีวีนะครับผมแล้วก็ปลั๊กเนาะ มีปลั๊กทีวีแล้วก็พัดลม แต่อากาศเย็นมากนะครับผมก็ แบบไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้อะพื้นเย็นเฉียบเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวข้างนอกกันบ้าง ดีฟ่า โอ้โหดูวิวข้างนอกครับดู เป็นไงวิวข้างนอก โอ้โห วิวข้างนอกสุดยอดมากครับผม ดูวิวข้างนอกครับ นี่กล้องหน้านะเนี่ยโอ้ถ้ากล้องหลังนะขนาดไหนครับนี่ โอ้โห สุดยอดครับข้างนอกก็จะมีโต๊ะนะครับโต๊ะ เนาะโต๊ะสองโต๊ะนะครับ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำ ไปดูห้องน้ำมีอะไรบ้าง
บอล
โอ้โห ดูครับผมห้องน้ำ เป็นไง มีน้ำอุ่นนะครับ ก็จะมีน้ำอุ่นด้วยเนาะแล้วก็มี เป็นอันนี้นะครับผมก็ น่าอยู่นะ คืนละ 2,000 ใช่ไหม คืนละ 2,000 ก็เป็นการที่แบบมาพักผ่อนเนาะ ก็ โอเคครับก็ยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปไว้กันเดี๋ยวแค่นี้แล้วกันเนาะ น้ำจิ้มครับผม เฮ้ยหมูครับไม่ใช่น้ำจิ้ม หมูจิ้มน้ำจิ้มครับ
อร่อย อร่อย สัตว์ ตนเลย สัตว์